สวัสดีค่ะ รวมรถมือ2 JK ยินดีต้อนรับทุกท่านกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
Nissan Almera นะคะ ท่านใดที่มองหารถเก๋งมือสองไปใช้กันอยู่นะคะ เข้ามาเลือกชมในหน้าช่อง JK เลยค่ะ เรานำเสนอให้ท่านได้รับชมกันแล้วนะคะ รถสวยๆ ราคาย่อมเยาค่ะ คันนี้นะคะ Nissan Almera รถยนต์แจ้งจดทะเบียนในปี 2013 ค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์ 1.2 ตัว E นะคะ ประหยัดทุกการเดินทางค่ะ เชื้อเพลิง ใช้เบนซินนะคะล้วนๆเลยค่ะ ไม่แก๊สด้วยนะคะ ราคา 109,000 บาทค่ะ เกียร์ออโต้ พวงมาลัยพาวเวอร์ กระจกปรับข้างไฟฟ้า แอร์เย็น มี ABS มี Airbag นะคะ ตัวรถทั้งคันเดิมบางค่ะ ไม่มีผุนะคะ ตะเข็บเดิมทั้งลำค่ะทุกท่าน งานสีก็จะมีงานเก็บสีด้านหน้า 1 ชิ้นนะคะ ที่เหลือก็ยังดูดียังสวยอยู่ค่ะ ส่วนภายในนั้นนะคะยังสวยค่ะทุกท่านสภาพดีเลยทีเดียว เครื่องเกียร์ช่วงล่างนิ่มๆ ไม่มีกระตุกนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลวิ่งได้สบายค่ะ สภาพแบบพร้อมใช้เลยค่ะทุกท่าน ระบบไฟฟ้าสมบูรณ์ดี เอกสารมีครบ รถอยู่ในอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือว่านัดดูรถนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยนะคะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจ ในวันนี้ทางเราขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ